ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast มีปัญหาฟันที่ครอบด้านข้าง เศษอาหารชอบเข้าไปติด ควรใช้แปรงอะไรดี โดยปกติการครอบฟันจะเลียนแบบฟันธรรมชาติ ซึ่งจะมีการชิดกันระหว่างบริเวณฟันข้างเคียง เศษอาหารก็อาจจะไปติดได้ แต่จะต้องไม่ใช่เศษอาหารชิ้นใหญ่ที่ทำให้เกิดการระคายเคืองจนรำคาญ หรือมีเศษอาหารมาติดทุกครั้งที่ทานอาหาร ถ้าหากเศษอาหารติดเยอะ ติดทุกครั้งที่ทานอาหาร แสดงว่าอาจจะมีความผิดปกติบางอย่าง เช่น ครอบฟันแตกหักบางส่วน ฟันผุใต้ครอบฟัน โดยที่เราไม่รู้ตัว จนทำให้เกิดช่องว่าง เบื้องต้นเราสามารถนำเศษอาหารออกเองได้ โดยการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าไหมขัดฟัน ถ้าหากใช้ไหมขัดฟันแล้ว ยังเอาเศษอาหารออกไม่ได้ ก็สามารถใช้แปรงซอกฟันแทนได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ไม้จิ้มฟัน เพราะจะทำร้ายเหงือกได้ และแนะนำให้ไปพบทันตแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula.com